เอาล่ะหลังจากห่างหายไปนาน หลังจากที่บ้านพาไปเที่ยวกันหลายสัปดาห์ จนไม่มีเวลามานั่งทำคลิปเลย แถมพอกลับมาก็รู้สึกหมดแรงนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เอาเป็นว่ากลับมากันต่อสำหรับเรื่องราวของ High School Tale comic fan-made ที่ในตอนแรกเหมือนผู้แต่งจะดองเรื่องราวเอาไว้ แต่สำหรับตอนนี้ทางผู้แต่งเขานั้นได้อัปเดตในเรื่องกันต่อเสียทีถือว่าเราเองก็มาสานต่อเรื่องราว AU นี้ให้จบกันดีกว่า โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Story High School Underground part ที่ 2 ขอขอบคุณผลงานจาก Kyvie Blossom สามารถติดตามผลงานกันได้จากทั้งในเพจ Facebook และเว็บตูนกลับเข้าสู่เรื่องราวกันต่อ จากความเดิมของตอนที่แล้ว หลังจากที่ฟิกซ์ได้เผชิญหน้ากับวิญญาณของคาร่า คาร่านั้นได้ขู่ฟิกไปว่า ถ้าหากเธอไม่เอาช็อกโกแลตมาให้แล้วก็ วันพรุ่งนี้ฟิกนั้นจะโดนคาร่าหลอกหลอนทำให้ในคืนนั้นฟิกจำเป็นจะต้องสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับที่มาที่ไปรวมถึงข่าวลือในอดีต ที่มีเหล่าเด็กมนุษย์มาเสียชีวิตอยู่ภายในโรงเรียนของเธอ ในระหว่างที่เธอกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นั่นเอง ทางด้านของป๋ากิวีเขานั้นก็เอาอาหารเย็นมาให้ ซึ่งมันก็คือราเมงแห้งของเกาหลีนั่นเอง หลังจากที่เธอได้เติมพลังงานเสร็จแล้วฟิกนั้นก็เริ่มกลับไปครุ่นคิดเกี่ยวกับวิญญาณของคาร่าก่อนที่เธอจะพูดขึ้นมาว่าสำหรับการไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้ คงจะเป็นอะไรที่รู้สึกเครียดขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะ พร้อมกับ quest ที่จะต้องเอาช็อกโกแลตไปให้กับคาร่าให้ได้ และแล้วต่อจากนั้นฉากก็ตัดไปทางด้านของแอสเลียวณเวลาเที่ยงคืน เขานั้นมานั่งดื่มภายในร้านของกิลบี้ โดยในวันนี้กิลบี้ก็บอกกับแอสเลียวว่า ดูเหมือนว่านายจะดื่มเยอะไปนะวันนี้นะอ่าฮะ คุณก็รู้นี่ ผมน่ะมาที่นี่ทุกคืนน่ะ ยังไงก็ไม่ได้ทำอะไรแตกต่างจากเดิมแหละนะ ผมไม่ได้ต้องการทะเลาะวิวาทหรอกนะ ผมก็แค่มีคำถาม เกี่ยวกับการแสดงออกที่ดูน่ากลัวไปในหลาย ๆ ด้านแหละนะ เล่าไปสิ ขอบคุณ จากนั้นอาจารย์แอสเลียวก็ได้กระดกเหล้าไปอีกแก้ว ก่อนที่พี่แก่จะเริ่มเล่าอะไรบางอย่าง น้องสาวของผมน่ะมาหลอกผมอีกแล้วนี่สิ ในทุกวันเชี่ยๆแบบนี้น่ะยายนั่นน่ะมักจะหยอกล้อฉันอยู่ตลอด หยิบเรื่องในวันนั้นมาเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ความรู้สึกของฉันน่ะหดหู่ชิบหายเลยว่ะ แต่ก็สำหรับวันนี้น่ะมันแย่ยิ่งกว่าเดิม ฉันก็แค่อยากให้เธอปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว ให้ตัวฉันได้พบเจอกับความสงบ แต่นั่นน่ะ ผมเองก็รู้ดีว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วคุณแอสเลียวนายท่านแอสกอร์กับคุณหญิงทอเลียวนะรับรู้ถึงเรื่องนี้หรือเปล่านะ หาตั้งแต่เมื่อไหร่ที่พวกเขาสนใจเรื่องนี้น่ะ ถ้างั้นก็ช่างมันเถอะ ยังไงก็ให้ผมได้เล่าอะไรอีกนิดหน่อยดีกว่านะ นับตั้งแต่ที่น้องสาวของผมตายนะทั้งคู่ก็ทำเหมือนกับว่าทุกอย่างนั้นปกติดี แต่พออยู่หลังประตู ในตอนนี้ก็แทบจะสติแตก พวกเขานั้นต่างก็ตะโกนใส่กันก่อนที่จะชี้อีกฝ่ายว่าเธอนั่นแหละเป็นคนผิดนะทำอย่างกับว่าเป็นคนป่าเนี่ยและนับตั้งแต่เหตุการณ์เหล่านั้น พวกเขาก็แทบไม่เคยมีโอกาสได้เสียใจจริงๆ เอาแต่ต่อสู้และทะเลาะกันราวกับคนบ้า และนั่นก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมพวกเขาถึงไม่สนใจฉันเลยนี่สิ ผมเข้าใจแล้วล่ะ ยังไงผมก็ต้องขอโทษเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ก็ออกจากหัวข้อเรื่องนี้ไปสักพักแล้วนะ เอาล่ะ ผมอยากรู้ว่าฟิกทำอะไรบ้างที่โรงเรียนน่ะ เยี่ยม ฉันน่ะอยากได้อีกแก้วเลยละ โอเคสำหรับฟิกน่ะ เธอถือว่าทำได้ดีเยี่ยมเลยละ ถึงแม้ว่าเธอจะต้องการทักษะเรื่องวิชาพละสักหน่อยแล้วนะ แต่โดยรวมแล้วน่ะ เธอนั้นบรรลุเป้าหมายเกี่ยวกับบทเรียนได้ดีเลยล่ะ จะเป็นเรื่องที่ดี และแล้วค่ำคืนที่วุ่นวายก็ได้จบลง พร้อมกับฉากที่ตัดไปยังเช้าวันใหม่ ณ ตอนนี้ฟิกนั้นกำลังแต่งตัวเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังโรงเรียน ภายใต้ลุคที่ออกแนวสาวแก้วหน่อยๆ แต่ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่สวยใช้ได้ ฟิกได้ทักทายเหล่าพนักงานภายในร้าน ก่อนที่พนักงานจะไปเรียกกิวบี้ให้ โดยป๋ากิวเขานั้นก็นำข้าวกลางวันมาให้กับฟิกซ์โดยในครั้งนี้ก็อย่าลืมข้าวกลางวันอีกล่ะ และแล้วลูกสาวก็ได้ออกจากบ้านมุ่งหน้าไปที่โรงเรียน โดยภายในฉากมันก็มีEaster egg เกี่ยวกับตัวละครคริสภายในจักรวาลของเดลต้าลูน ซึ่งเป็นไปได้ว่าคริสนั้นอาจจะมีตัวตนอยู่ภายในจักรวาลของ High School Underground ตัดไปทางด้านของฟิกซ์เธอนั้นได้เปิดกระเป๋าของตัวเอง พร้อมกับแสดงให้เห็นถึงช็อกโกแลตทั้ง 4 แบบ หวังว่าเธอคนนั้นจะชอบนะ และแล้วฟิกนั้นก็ได้มาถึงโรงเรียน ในระหว่างที่เธอกำลังเดินอยู่ภายในชั้นเรียน ฟิกนั้นก็สังเกตเห็นวิญญาณของเด็กสาว ที่ดูเหมือนว่าในรอบนี้ทั้งฟิกและดวงวิญญาณดูเหมือนว่าจะสามารถสัมผัสถึงกันได้ แถมในรอบนี้ทางด้านของดวงวิญญาณก็ได้ใช้พลังเวทบางอย่างทำให้มีดวงตาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมาบนศีรษะของฟิกซ์ซึ่งถ้าสังเกตดีๆ เจ้าดวงตานี้มันน่าจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับหลอดโจมตีที่อยู่ภายในเกม Undertale เช่นกัน โทนสีเหลืองเขียวที่อยู่ตรงกลางมันนั้นก็ถือว่าเหมือนกันจริงๆ ในขณะที่ดวงวิญญาณกำลังเอื้อมมือไปหาฟิกซ์พร้อมกับถามว่าเธอนั้นเห็นฉันหรือเปล่า ในวินาทีนั้นเองฟิกนั้นก็ได้ตั้งสติและพยายามวิ่งหนีออกมา ในครั้งนี้เธอนั้นได้เห็นผีเพิ่มมาอีกหนึ่ง แถมมันก็มาพร้อมกับดวงตาแปลกประหลาด ที่ทำให้ตัวของเธอสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ในอีกโลกหนึ่ง ช่างเป็นอะไรที่รู้สึกแปลกประหลาดเสียจริง ในขณะที่เธอกำลังคิดฟุ้งซ่านอยู่นั่นเอง ฟิกก็พยายามเรียกสติ ตอนนี้เธอนั้นต้องโฟกัส ไม่มีเวลามาสนใจเรื่องก่อนหน้า ณ ตอนนี้เธอต้องรีบไปที่ห้องของคาร่าเพื่อที่จะเอาช็อกโกแลตไปให้ แต่ทว่าไม่ทันที่เธอนั้นจะได้ไปไหนไกลมานั้นก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาขัดจังหวะเธอเสียก่อน เฮ้ยเจ้าหนู ดูเหมือนว่าเธอกำลังเครียดเกี่ยวกับเรื่องบางอย่างอยู่สินะ เสียงของคนที่คุ้นเคยกับชายที่เรานั้นต่างก็รู้ว่าเขานั้นคือใครแซนเดอร์สเกลตันที่ในรอบนี้เขานั้นคือแซนเดอร์พานโลง คุณลุงแซนเขานั้นเข้ามาทักทายฟิกซ์ก่อนที่พี่แก่จะถามคำถามว่า เธอนั้นกำลังทำอะไรอยู่ ส่วนคำตอบก็คือ เธอนั้นแค่กำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่เท่านั้นเอง แต่ทว่าลุงแซนพี่แกนั้นก็ไม่ได้คิดเช่นนั้น ดูเหมือนว่าเธอกำลังเดินมุ่งหน้าไปยังห้องลับบางอย่างใช่ไหมล่ะ และด้วยคำถามของแซนมานั้นก็ทำให้ฟิกจำเป็นจะต้องคิดว่าเธอนั้นควรจะตอบอะไร โดยที่เธอก็เลือกที่จะโกหกแซนไปว่า เธอนั้นไม่ได้จะทำอะไรหรอกนะ แล้วอะไรทำให้คุณเนี่ยคิดแบบนั้นล่ะ ด้วยคำตอบนี้ดูเหมือนว่าพี่แซนเขานั้นจะไม่เชื่อสักเท่าไหร่ ในตอนแรกฟิกซ์เธอนั้นคิดว่าแซนนั้นคงจะไม่เชื่อ แต่ทว่าลุงแซนเขานั้นค่อนข้างจะใจดีบวกกับว่าจริง ๆ แล้ว พี่แกนั้นค่อนข้างจะทำให้เด็กๆกลัว โดยไม่ได้ตั้งใจสักเท่าไหร่ จริง ๆ แล้วมันก็เป็นเพียงแค่พื้นที่ที่เด็กส่วนใหญ่นั้นไม่รู้ว่ามันนั้นไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปแหละนะ นั่นคงเป็นสิ่งที่เธอคงจะไม่รู้สินะ งั้นเหรอ แล้วคุณรู้สึกผิดเกี่ยวกับฉันหรือเปล่าน่ะ ฉันเองก็ไม่รู้หรอกนะถ้าอย่างนั้นคุณก็ชนะแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าฉันไม่ควรที่จะบอกความจริงเขาไปสินะ จากนั้นฟิกก็เริ่มเอาเรื่องราวของข่าวลือมาเล่าให้แซนฟัง ซึ่งเป็นการพยายามบอกเกี่ยวกับพื้นที่เหล่านี้ว่าอาจจะมีเด็กตายมาก่อน ส่วนทางด้านของพี่แซนก็ได้บอกให้เด็กน้อยนั้นใจเย็นลงสำหรับเรื่องนี้เราไม่พูดกันหรอกนะ จากนั้นพี่แก่ก็ได้เปลี่ยนเรื่อง โดยเป็นการเล่าว่าลุงแซนของเราเขานั้นเป็นเพื่อนสนิทกับกิลบี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเธอมีปัญหาขึ้นมา ฉันก็จะเดือดร้อนไปด้วยแหละนะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเดือนน่ะ โดยคำตอบของแซนมันก็ทำให้ฟิกนั้น stun ไปนิดหน่อยก่อนที่พี่แก่จะใช้shortcut teleport หนีไปเรียกได้ว่าไม่ทันที่ฟิกจะถามแซนว่านั่นนายมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าหลังจากที่แซนนั้นจากไปแล้ว ฟิกนั้นก็เตรียมพร้อมที่จะมุ่งหน้าไปยังห้องของคาร่า โดยในขณะเดียวกันเธอนั้นก็ครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่ทอเรียว เรียกได้ว่าการได้พบเจอกับแซนมันนั้นดีกว่าคุณแม่อย่างแน่นอน และแล้วฟิกนั้นก็รีบมุ่งหน้าไปยังห้องของคาร่า ซึ่งในครั้งนี้บรรยากาศโดยรอบมันนั้นดูน่ากลัวแปลกๆ ภายใต้บรรยากาศเย็นเยือกฟิกนั้นได้หยุดอยู่หน้าห้องนั้นอีกครั้ง ก่อนที่จะรวบรวมความกล้า เพื่อที่จะเปิดประตู และเมื่อเธอได้เปิดประตูบานนั้นขึ้นมา เอาล่ะ ตอนนี้ฉันกลับมาแล้วล่ะ แถมมาพร้อมช็อกโกแลตด้วยเช่นกันทันทีที่ฟิกซ์ได้พูดถึงช็อกโกแลต เธอนั้นก็ถูกลากเข้ามาในห้อง พร้อมกับวิญญาณคาร่าที่ได้เข้ามาต้อนรับเธอในทันที เรียกได้ว่าถึงเวลาของคำสัญญาแล้วสินะ เอาเป็นว่าขอจบเรื่องราวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน เนื่องจากยังหมดแรงกับการออกไปเที่ยวอยู่นิดหน่อยละนะ โดยสำหรับในช่วงท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่ง ที่ช่องนี้มันขึ้นแสน sub กันเสียที จริง ๆ ก็ไม่ได้คาดคิดหรอกนะว่ามันจะมาไกลได้ขนาดนี้นะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่เรานั้นจะมาพูดคุยกันอีกครั้งสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ฟังมาถึงณตอนนี้ทางผมเองก็ต้องขออนุญาตเปิดให้ตั้งคำถาม Q&A เข้ามา เนื่องจากสัญญากับท่านผู้ชมบางส่วนเอาไว้ เลยมาถามในช่วงท้ายคลิปเผื่อว่าท่านผู้ชมจะมีคำถามถามมามากกว่านี้แหละนะ เอาเป็นว่าจบลงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า ท้ายคลิปนี้แค่มาประกาศ Q&A ในตอนได้แสน sub เท่านั้นแหละนะ เอาล่ะ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน สามารถมาพเนจรตามหาเรื่องราวใหม่ๆกันได้ โอเค GGWP Good Game Will Play.